กศน.ตำบลสุวรรณคาม ภายใต้สังกัดของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนิคมน้ำอูน ขอนำเสนอข้อมูลการประเมิน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลสุวรรณคาม ตั้งอยู่ที่บ้านหนองปิงพุ่ม หมู่ที่สาม ตำบลสุวรรณคาม อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร อาคารเป็นเอกเทศ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ตำบลสุวรรณคาม เป็นสถานที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอน และพบกลุ่มนักศึกษา ภายใต้การบริหารงานของนางอุไรวรรณสารขัน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนิคมน้ำอูน ให้การส่งเสริมสนับสนุนในการจัดกิจกรรมและทำงานร่วมกัน ในการขับเคลื่อนกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่ กศน.ตำบลสุวรรณคาม มีนายบุญไทยหัดจันทอง ตำแหน่งครูกศน.ตำบล รับผิดชอบจัดกิจกรรมในพื้นที่ ขอนำเสนอผลงาน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลสุวรรณคาม ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการให้เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กศน.ตำบล ซึ่งได้จากการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท และสภาพปัญหาของชุมชน จัดทำแผนสอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และนำแผนสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวิเคราะห์ผู้เรียน จัดทำแผนการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต และจัดการวัดและประเมินผล ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น กศน.ตำบลสุวรรณคาม มีครูจำนวนหนึ่งคน มีนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักศึกษาแยกตามระดับดังนี้ นักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน ห้า คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบสาม คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หกสิบห้า คน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละร้อย มีจำนวนนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละแปดสิบ มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองห้า ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In มีความมั่นคง เป็นเอกเทศ เป็นสัดส่วน และมีการพัฒนาปรับปรุงกศนตำบล ให้มีความสะอาด และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัยสำหรับผู้มาใช้บริการ มีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้มาใช้บริการ มีข้อมูลสารสนเทศ มีสื่อเทคโนโลยี มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้บริการ เพื่อใช้ในการเรียนรู้และสืบค้นข้อมูล ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่องที่มีความทันสมัยมีประสิทธิภาพ Good Activity มีการกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยที่ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง มีผลการปฏิบัติงานที่ดี เช่น กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน วิชาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ หลักสูตรศิลปะประดิษฐ์ สูตรรูปแบบชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างเชื่อม หลักสูตรศิลปะประดิษฐ์ การทำทุง เนื่องจากมีงานบุญประเพณีในชุมชน คนส่วนใหญ่นิยมทำทุง เป็นส่วนมาก เพราะในชุมชนมีวัตถุดิบ และมีภูมิปัญญา ในพื้นที่ให้ความสนใจ มีการรวมกลุ่มกัน และสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน จึงทำให้การทำทุงมีความสนใจ มีความเข้มแข็ง ได้รับความสนใจ จึงมีการส่งเสริมสนับสนุนและต่อยอดอาชีพเดิม ยังคงมีการสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การนิเทศ การประเมินผลร่วมกัน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศนตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ได้หมุนเวียนสื่อชุมชน ร่วมส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ กศนตำบลอย่างต่อเนื่อง ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการทำข้อตกลงร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมร่วมกัน ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation การร่วมส่งเสริมอาชีพในชุมชน มีการให้การสนับสนุนเพื่อต่อยอดอาชีพให้กับคนในชุมชน ได้มีการพัฒนาอาชีพ และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และใช้ภูมิปัญญาที่มีในชุมชน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น คนในชุมชนส่วนมากนิยมทำทุงเป็นส่วนใหญ่ จึงมีการต่อยอดอาชีพเดิม เพื่อให้คนในชุมชน มีความเข้มแข็ง และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อย่างต่อเนื่อง และเรียนรู้ตลอดชีวิต กศน.ตำบลสุวรรณคาม มีการส่งเสริมการให้ความรู้ด้านการจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก นำนวัตกรรมที่ทันสมัยมาใช้เป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้า เช่น การบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าให้มีมูลค่าสูงขึ้นได้ กศน.ตำบลสุวรรณคาม ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนการกิจกรรมในพื้นที่ และขอจบการนำเสนอข้อมูล การประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณครับ